เชื่อมั่นเลยว่าเกษตรกรไทยเนี่ยถ้า มีความรู้คุณไม่จนแน่
ขายได้ทุกอย่าง เนี่ยขยันไม่อดตายได้เงินทุกวัน
เมื่อหลายสิบปีก่อน ชีวิตของพัดพงษ์ต่างจากทุกวันนี้อย่างสิ้นเชิง
ตอนนั้นปลูกข้าวโพดฮะ แล้วก็ใช้สารเคมีเยอะ ดินแข็งกระด้างมากเราต้องเติมปุ๋ยเคมีตลอดนะฮะ พอใช้มานานๆเนี่ยผลผลิตที่มันได้มามันก็ไม่คุ้มกับต้นทุนที่เราลงหนักกว่าเดิม
ต้นทุนที่สูงขึ้นเรื่อยๆขณะที่ผลผลิตตกต่ำลงหนี้สินจึงเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว ไม่ต่างจากจุดจบของเกษตรกรที่ปลูกพืชเชิงเดี่ยวทั่วประเทศที่ยิ่งทำก็ยิ่งจน แต่สำหรับพัดพงษ์นี่ไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เกือบ10 ปีแล้วที่พัดพงษ์หันหลังให้กับการปลูกพืชเชิงเดี่ยวและเริ่มลงมือทดลองทำเกษตรผสมผสานอย่างจริงจังในพื้นที่5 ไร่รอบๆบ้านทั้งเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชผักอย่างหลากหลายโดยไม่ใช้สารเคมีแต่ใช้ความรู้จากการไปศึกษาดูงานที่ศูนย์เรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงในโครงการพระราชดำริหลายๆแห่ง
เหมือนทำแปลงทดลองในตัวไปด้วยนะว่า ในระบบนี้มันจะอยู่ได้ไหมนะครับแล้วผลผลิตมันจะขายได้ไหม มันจะพอเลี้ยง ครอบครัวได้ไหมนะครับ ผลปรากฏว่า ปีหนึ่งมันก็มีผลผลิต ต่อเนื่อง ต้นทุนเราลดลงด้วยไง มันก็เลยเป็นแรงจูงใจให้เรา คิดอยากจะทำต่อ
จาก5 ไร่ที่อยู่รอดได้ก็ขยายออกไปยังพื้นที่ที่เหลืออีก34 ไร่ใช้เวลาถึง2 ปีในการปรับปรุงดินแห้งแล้งแข็งกระด้างให้ฟื้นคืนกลับมา
แถวนี้เขาว่าผมบ้า บ้าไงก็ผมไม่ทำอะไร2 ปี ในพื้นที่เราปลูกไปเราก็ยังขาดทุนแล้วเราจะปลูกไปทำไม วิธีการเราเนี่ยก็คือไถรอบแล้วก็หว่านถั่วพาเข้าไปพอถั่วพาออกดอกปั๊บเนี่ยเราไถกลบเลย พอไถกลบรุ่นต่อไปเนี่ย เราก็ หว่านเม็ดปอดเทืองเข้าไป รอบ1 ปีเนี่ย ผมสามารถปรับปรุงดินแบบนี้นะฮะได้ถึง3 ครั้ง
ปัจจัยความสำเร็จของพัดพงศ์อยู่ที่การวางแผนการปลูกและวางแผนรายได้เป็นอย่างดี การวางแผนการปลูกมีความสำคัญมาก โดยเฉพาะในระยะเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้มีรายได้เข้ามาต่อเนื่องไม่ขาดตอน ในพื้นที่เพียง 5 ไร่ นอกจากขุดบ่อใหญ่กักเก็บน้ำและเลี้ยงปลา รอบๆบ่อปลูกพืชผักสวนครัวไว้เป็นอาหารและเป็นรายได้รายวัน เลี้ยงวัวและหมูเป็นรายได้รายปีแล้วพัดพงศ์วางแผนที่จะปลูกไม้ผลในระบบอินทรีย์ให้เป็นรายได้หลักทั้งในระยะสั้นและระยะยาว
มองพืชระยะยาวแต่ระยะสั้นเนี่ยเราต้องมีรายได้ผมก็มองพืชอายุสั้นแล้วให้ผลเร็วก็คือมะละกอ8 เดือนก็ได้ผลก็เริ่มเก็บ 8 เดือนพัก4 เดือน ก็ไม่ต้องไปเรื่องของไถใหม่ไม่ต้องไปเรื่องปลูกใหม่ ก็ดูแลเขาพัก4 เดือน อีก4 เดือนก็ได้เก็บอีก
แต่พัดพงศ์รู้ดีว่ามะละกอก็มีความเสี่ยง เพราะอาจเจอโรคไวรัสวงแหวนระบาดได้ เขาจึงเลือกกล้วยเป็นแผนสองสำรองไว้
เป็นพืชที่ ไม่มีแมลงอะไรเข้ามารบกวน ไม่ต้องใช้ปุ๋ย อะไรมากมายนะครับ ผมก็เอากล้วยเข้าไปใส่แซมในดงมะกอไม่ต้องไถไม่เลยนะฮะไปใส่แซมระหว่างต้น ก็ผลสุดท้ายพอ2 ปีมะละกอโละกล้วยมันขึ้นมาแทนเลย พอกล้วยขึ้นมาแทนเรามองพืชผสมไม้สวนไว้รอล่วงหน้าอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็เอาไม้ผลที่เราตั้งเป้านะครับ มาวางแทนตรงต้นมะละกอซะ
ระหว่างกอกล้วยจึงมีมะม่วงน้ำดอกไม้ต้นเล็กๆแซมอยู่เป็นจำนวนมาก มีหญ้าแฝกปลูกคั่นช่วยป้องกันการชะล้างของหน้าดินและเพิ่มความชุ่มชื้น เวลาให้น้ำก็ให้ครั้งเดียวพร้อมกันได้เลย
มะม่วงเราก็ไม่ต้องทำร่มให้เขา เราได้ร่มจากกล้วยด้วย แล้วเรามีรายได้จากกล้วยด้วย มันเป็นการลดต้นทุน แล้วก็มีรายได้ที่เลี้ยงก่อนที่ไม้ผลระยะยาวจะออก
วิธีคิดนี้ได้ถูกนำมาขยายผลในพื้นที่ทั้ง 39 ไร่ ที่เต็มไปด้วยการวางแผนการปลูกทั้งระยะสั้นระยะยาว การผสมผสานของพืชผักผลไม้และสัตว์หลากหลายชนิดที่อยู่ร่วมกันอย่างเกื้อกูล อย่างแปลงผักกูดที่ได้อาศัยร่มเงาของต้นชมพู่หรือผักสวนครัวที่อยู่รอบกอแก้วมังกร นอกจากจะช่วยลดภาระการดูแลแล้ว ยังช่วยประหยัดน้ำประหยัดปุ๋ยและประหยัดพื้นที่เพาะปลูก หรือการตัดแต่งต้นกล้วยแต่ละครั้งก็ได้ใช้เศษเหลือทั้งใบแก่หน่อส่วนเกินและต้นที่ตัดเครือแล้วไปทำประโยชน์ต่อ ส่วนหนึ่งจะถูกทิ้งไว้ในแปลงรอวันย่อยสลายกลับกลายไปเป็นปุ๋ยบำรุงต้นทั้งยังช่วยคลุมหน้าดินควบคุมวัชพืชได้เป็นอย่างดีอีกส่วนหนึ่งนำกลับมาสับละเอียดผสมกับรำและข้าวโพดเพื่อเป็นอาหารของหมูวัวและไก่ช่วยลดต้นทุนค่าอาหารสัตว์ได้มากผลไม้ที่ไม่ได้คุณภาพอย่างมะละกอกล้วยฝรั่งที่ต้องปลิดทิ้งมากมายในสวน พัดพงศ์ก็เลือกวิธีแปรรูปอย่างง่ายๆเปลืองเวลาและแรงงานน้อยที่สุด
ใส่ตะกร้าตั้งไว้ รอเวลาให้มันสุกเท่านั้นเอง พอสุกก็สับสับสับโยนลงน้ำตุ้ม นะครับ ปลาก็กิน สับสับสับโยนให้หมู เอาไปให้วัวกิน ให้วัวกินก็กลายเป็นเนื้อไปให้หมูก็กลายเป็นเนื้อให้ปลากลายเป็นเนื้อไปให้ไก่กลายเป็นไข่ นี่คือหลักเรื่องของ ผสมแบบเกื้อกูล
คือการเข้าถึงหัวใจของการผสมผสาน บนฐานการจัดการที่ง่ายและได้ผล สามารถลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ใช้สิ่งที่มีอยู่ในพื้นที่ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
เลี้ยงสัตว์ได้อะไรอ่ะเลี้ยงสัตว์ได้เรื่องของขายเนื้อใช่ไหมครับ ได้สองได้เรื่องของปุ๋ยใช่ไหม ปุ๋ยพอปุ๋ยนั้นปุ๋ยจากสัตว์ไปไหนมันก็ไปหาพืช ได้ผลผลิตมันมาจากไหนมันไปขายเป็นราคาโดยตรงอีกส่วนมันก็ย้อนมาคืนให้สัตว์ มันไม่ได้ไปไหนเลยฮะมันก็อยู่ในวัฏจักร วนอย่างเงี้ย ปกติถ้าเราไม่ทำระบบนี้มันก็เป็นต้นทุนที่เราต้องไปจับจ่ายเข้ามา แต่ตอนนี้ไม่ใช่ต้นทุนที่เราจ่ายเป็นต้นทุนที่เขาเกื้อกูลซึ่งกันและกันเองแล้วส่งผลมาให้เรา
ต้นทุนก้อนใหญ่อีกก้อนของเกษตรกรทั่วไป คือค่าปุ๋ยเคมีและยาฆ่าแมลง พัดพงศ์สามารถจัดการให้รายจ่ายส่วนนี้กลายเป็นศูนย์ทันที เมื่อเลือกวิธีการผลิตแบบอินทรีย์ โดยผลิตน้ำหมักชีวภาพสูตรต่างๆขึ้นมาใช้เอง
มันจะว่ายุ่งยากไหมมันก็ไม่ยุ่งยากครับเพราะว่าเคมีเคยวิเคราะห์กันแล้วการใช้ก็อาทิตย์หนึ่งก็2 ครั้งฉีดกัน อย่างพวกชีวภาพก็อาทิตย์ละ2 ครั้งเหมือนกันโดยประมาณ 3-4 วันฉีดที มันก็ใกล้เคียงกันแต่เวลาเปรียบเทียบถ้า ผลที่ได้รับตอบมาเนี่ย เคมีจากที่เราฉีดเราต้องระวัง แล้วบางทีเดือน2 เดือนป่วยแต่ระบบชีวภาพเราเนี่ยเรื่องที่ว่าจะนอนล้มเลยเป็นไข้แบบเคยที่เป็นเมื่อตอนใช้เคมีไม่มีแล้ว
คือวิถีเกษตรกรรมยั่งยืนที่หล่อเลี้ยงทุกชีวิต ลดการพึ่งพาปัจจัยภายนอก หันมาพึ่งพาตนเอง โดยอาศัยการจัดการให้เกิดความสมดุล เกื้อกูลกันและกันตามธรรมชาติ ไม่โลภ ไม่รีบ ไม่ทำลายตนเองและนิเวศแวดล้อม ความอุดมสมบูรณ์จึงคืนกลับมา ในแปลงแห่งนี้จะมีผลผลิตออกดอกออกผล ให้ทุกคนได้อิ่มใจทุกวัน ชมพู่ลูกแดงสวยสดหวานกรอบชื่นใจ สับปะรดก็ทยอยแก่ทยอยเก็บได้เรื่อยๆ ฝรั่งแป้นสีทองแต่ละลูกถูกห่อไว้อย่างทนุถนอม กันมดกันแมลงมาไต่ตอม ผิวสวยใสน่ากิน กล้วยน้ำว้าก็ออกเครือให้เก็บได้ตลอดทั้งปี ลูกอวบงามเครือใหญ่ๆ ช่วยกันตัดช่วยกันแบก ไม่นานก็เต็มคันรถหลังจากล้างทำความสะอาดอย่างดีแล้ว ลูกค้าขาประจำจะเข้ามารับถึงที่เพื่อส่งขายให้กับห้างสรรพสินค้าหลายแห่งในเมืองใหญ่ ทุกวันนี้ครอบครัวของพัดพงศ์สามารถผลิตอาหารได้เองเกือบทุกอย่าง มีผักมากมายในสวน มีปลาในบ่อ มีไข่ในเล้า พออยู่ พอกิน พอใช้ แทบไม่มีรายจ่ายเลย แม้แต่แก๊สหุงต้ม ก็ใช้แก๊สชีวภาพจากมูลสัตว์ สามารถประหยัดเงินได้หลายร้อยบาทต่อเดือน มีรายได้เพิ่มขึ้น คุณภาพชีวิตดีขึ้น ครอบครัวร่ำรวยความสุขมากขึ้น คือตัวอย่างความสำเร็จของเกษตรกรที่ปรับเปลี่ยนมาผลิตในระบบเกษตรกรรมยั่งยืนที่มีรูปแบบที่หลากหลายขึ้นอยู่กับจุดเน้นและความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของแต่ละพื้นที่ทั้งเกษตรผสมผสานเกษตรอินทรีย์เกษตรธรรมชาติเกษตรทฤษฎีใหม่และวนเกษตร แต่ทั้งหมดยืนอยู่บนหลักการพื้นฐานร่วมกันคือให้ความสำคัญกับสมดุลของระบบนิเวศใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยไม่ส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมผลิตอาหารที่มีคุณภาพปลอดภัยต่อสุขภาพของผู้ปลูกและผู้บริโภคพึ่งพาตนเองมากกว่าพึ่งพาปัจจัยภายนอกครอบครัวทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขสามารถใช้ชีวิตอยู่รอดอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างกลมกลืนจึงเกิดเป็นความยั่งยืนทั้งด้านเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและสังคมรอบข้าง ลุงการุณเกษตรกรบ้านหนองไผ่ล้อมก็เช่นกันเลิกฝากความหวังลมๆแล้งๆไว้กับพืชไร่เชิงเดี่ยวมาหลายปีแล้วหันกลับมาเลือกทางเดินชีวิตใหม่ไม่ขัดฝืนกับธรรมชาติปลูกทุกอย่างที่กินและกินทุกอย่างที่ปลูกทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป ตามกำลัง
ทำกินเองดีกว่าเหลือค่อยไปแบ่งให้พี่น้องกินเหลือจากพี่น้องก็เอาไปขาย เนี่ยมันก็อยู่ที่เรานี่เนี่ย ถ้าเราไม่พึ่งตัวเองจะไปพึ่งใครเขา อยู่ที่ใจเรามันก็ทำได้หมดทุกอย่าง อีกอย่างเนี่ยก็เอาตามแนวของ พ่อหลวงนี่เนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย อีเนี่ยแน่นอน
บนเนื้อที่ราว100 ไร่ที่เคยปลูกพืชเชิงเดี่ยวอย่างเดียวจึงถูกจัดสรรใหม่แบ่งพื้นที่มาปลูกข้าวนาปีไว้กินเองเพิ่มความหลากหลายเข้าไปด้วยพืชพันธุ์สารพัดชนิดที่เก็บกินเก็บขายได้ตั้งแต่ผักสวนครัวผลไม้ไปถึงสมุนไพรและไม้ดอกโดยปลูกหมุนเวียนกันไปให้สอดคล้องกับพื้นที่และฤดูกาลรวมทั้งสัตว์เลี้ยงเพื่อเป็นแหล่งโปรตีนของครอบครัว
อย่างพืชไร่นี่เราไม่มีน้ำรดเราก็อาศัยฝนธรรมชาติก็ปลูกช่วงฝนลงเราไม่ปลูกมากแค่พอน้ำเพราะแหล่งน้ำเราขาดถ้าทำมากเสี่ยงมากลงทุนไปแล้วมันจะขาดทุน
คือการรู้จักประมาณตนในหน้าแล้งที่น้ำมีไม่เพียงพอไร่ข้าวโพดและทานตะวันจะถูกทิ้งร้างลุงการุณเพียงแต่เอาปุ๋ยขี้วัวไปใส่ทิ้งไว้รอฝนมาแล้วค่อยหว่านเมล็ด พืชไร่เป็นรายได้ก้อนใหญ่ก็จริงแต่ได้เพียงปีละครั้งเท่านั้นในขณะที่ทุกวันสามารถเก็บเกี่ยวพืชผักผลไม้อื่นๆขายมีรายได้ไม่ขาดช่วงหากรู้จักวางแผนการผลิตไว้ตลอดปีเช่นพอหมดพริกหมดผักหวานก็มีมันเหน็บมีมะขามเทศออกมีฝรั่งออกรวมทั้งมีมะรุมสะเดาสาวรสก็จะออกต่อกันไปไม่ขาดสาย
อย่างมะนาวเนี่ย เราก็เอาพันธุ์ที่มันขายได้ตลอดปี มาผสมไว้ด้วย ถึงอีตอนดกๆเขาชอบพันธุ์หอม อีพันธุ์นี้มันออกขายทั้งปีเวลาอีนั้นหมดอีนี้มันก็แพงเหมือนกัน มันก็ใช้ได้ ถ้าจะให้ออกนอกฤดูได้ราคาเราก็ลดน้ำเอา
แม้จะเป็นหน้าแล้งแต่เงินไม่แล้งหากรู้จักวิธีจัดการและการแก้ปัญหาอย่างชาญฉลาดอย่างพริกสดปีนี้มีผลผลิตออกมากจนล้นตลาดราคาตกลงมาเหลือกิโลละ15 บาทแม้เกษตรกรจะไม่สามารถควบคุมกลไกราคาแต่สิ่งที่ทำได้คือการจัดการผลผลิตของตน
ราคาถูกเราตากเลย ตากขายแห้ง ก็ได้ราคา โลหนึ่งก็100 ฝา
ถึงวันนี้ป้าถนอมสามารถขายพริกแห้งได้กิโลละ180 บาท รายได้ในหน้าแล้งยังรวมถึงถ่านที่ได้มาจากกิ่งไม้นานาชนิดหลังจากการตัดแต่งไม้ผลในสวน
มันเหลือทิ้งเผาไฟทิ้งเฉยเราก็มาเผามีคุณค่าไปอีกหลายอย่างได้เงินด้วย แล้วก็อย่างไอ้กากถ่านหรืออะไรมันก็มาทำปุ๋ยได้อีก มันเกื้อกูลกันหมดเลยเราไม่ต้องไปซื้อหรอก ไปซื้อเขาเสียเงิน
เช่นเดียวกับปุ๋ยน้ำหมักคุณภาพดีจากใบขี้เหล็กใบสาวรสฝักมะรุมใบว่าหางไหลและตะไคร้แดงที่ทำเองได้จากสมุนไพรในสวนใช้ฉีดพ่นบำรุงดอกต้นรากใบและป้องกันแมลงรบกวน เมื่อได้ปัจจัยพื้นฐานดีทั้งดินน้ำปุ๋ยและการดูแลเอาใจใส่พืชพันธุ์ก็เจริญงอกงาม เดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีสวนของลุงจะเต็มไปด้วยองุ่นพวงใหญ่ละลานตาหลายพันหลากสีที่ให้ผลดกเม็ดใหญ่รสหวานฉ่ำ ไม่น่าเชื่อว่านี่คือองุ่นในพื้นที่นอกเขตชลประทานที่ลุงนำมาปลูกเป็นเจ้าแรกในลพบุรีซึ่งกว่าจะถึงวันนี้ผ่านการเรียนรู้ลองผิดลองถูกมาไม่ใช่น้อย
ต้องมาศึกษาก่อนไปปลูกไว้ใช่อ่อนจะออกลูกเลย ต้องมาตัดแต่งบำรุงให้ออกดอกถ้าฝนลงก็ระวังผิวมันแตก เนี่ยเราต้องระวังถ้ามันแรงน้ำเราต้องคอยให้น้ำคุมเข้าไว้
จากพื้นที่ทดลอง2งานในระยะเริ่มแรก เมื่อมีประสบการณ์ตรงจนรู้จักและเข้าใจธรรมชาติขององุ่นอย่างลึกซึ้ง ก็ขยายออกเป็น1ไร่ที่ลุงและครอบครัวสามารถดูแลได้อย่างเต็มที่ จนถึงทุกวันนี้ ลุงสามารถผลิตองุ่นคุณภาพดี ปลอดภัย ได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP ของกรมวิชาการเกษตร มีผลผลิตหมุนเวียนออกขายได้หลายรุ่นในแต่ละปี
เราต้องทำให้เป็นก่อนประสบการณ์ของเราก่อน ก่อนจะทำอะไรเนี่ยต้องศึกษาก่อน คือเรียนรู้ไม่สิ้นสุด ต้องหมั่นหาวิชาใหม่ๆเข้ามาเรื่อย ประสบการณ์ตัวนี้เนี่ย คือเรียนไม่รู้จักหมด จนแก่ตายก็ไม่หมด
เคล็ดลับจึงอยู่ที่การเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ทำไปเรียนรู้ไป ปรับปรุงพัฒนาไปไม่มีหยุด สวนของลุงเต็มไปด้วยผลผลิตคุณภาพดีมากมายและหลากหลาย กลายเป็นจุดแข็งดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาซื้อถึงที่ แทบทุกวันจะมีพ่อค้าแม่ขายรายย่อยเข้ามารับซื้อพืชผักผลไม้สดใหม่นานาชนิดเพื่อนำไปจำหน่ายในพื้นที่ใกล้เคียง
740 บาท ทุกอย่างนะถ้าของในสวนถ้ามี อย่างผักหวานเนี่ย ถ้ามันมียอดก็ต้องเก็บมีดอกก็ต้องเก็บขายไปอย่างพริกอย่างหอมก็เอาแฝนไว้อย่างนั้นเนี่ย เขามาเขาก็ซื้อกันทีละโล2 โลไปอย่างนั้น
ขายได้ทุกอย่าง เนี่ยขยันไม่อดตาย ได้เงินทุกวัน
และบ่อยครั้งมีนักท่องเที่ยวขาจรแวะเวียนเข้ามาเลือกชิมองุ่นและอุดหนุนผลผลิตต่างๆอยู่ไม่ขาด
องุ่นของลุงก็หวานดีค่ะ
อร่อย <laughs> อร่อยกว่ากินซื้อจากตลาดอีก
ก็ลุงก็ทำแบบ ปลอดภัยนะก็กินแบบสบายใจอ่ะ ก็เราก็ขายได้สบายใจด้วย
ก็เราก็กินด้วยค่ะ <laughs> ก็ต้องให้ปลอดภัยด้วยกันนะคะ
ต้องรักษาคุณภาพ อย่าไปซีซัวโกหกเขาเขาจะเข็ด เขาไม่ตามมาถ้าเราทำดีเขาตามมาเอาเอง นี่ตัวเนี้ยให้นึกถึงข้อนี้ไว้ อย่าไป เห็นกับผลประโยชน์ตัวเอง ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เขา
คือการทำเกษตรบนฐานความรู้และคุณธรรม ซึ่งเป็นเงื่อนไขสำคัญที่จะนำไปสู่ความยั่งยืนของชีวิต เศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กลับมาที่ไร่มะละกอของพัดพงศ์อีกครั้ง หลังจากเจอไวรัสวงแหวนระบาด พัดพงศ์รู้ว่าเขาต้องไม่กลับไปปลูกซ้ำในที่เดิมอีกอย่างน้อย 5 ปี แต่มะละกอคือพืชที่เขาถนัดและทำได้ดี เขาจึงหาพื้นที่แปลงใหม่ เป็นที่ดินเช่า 12 ไร่ เพื่อปลูกมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ ที่ปลอดไวรัสวงแหวน ปลอด GMO และปลูกในระบบอินทรีย์ 100% ช่วงนี้มะละกอกำลังออกผลงาม สามารถเก็บได้สัปดาห์ละ 2 ครั้ง ครั้งละ